บ้านหลังนี้ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับท่าน ในเนื้อที่ตั้ง สามสิบห้าจุดห้า ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยวเลยนะครับ บ้านหลังใหญ่ปรับปรุงแล้วนะครับ มีหลังคารอบบ้านเลย มาเดี๋ยวผมจะพาท่านชมดูภายใน ดูสิครับ ตัวบ้านนั้นปูกระเบื้องไว้ทั้งหลังเลย หน้าบ้านสำหรับการจอดรถที่สวยงามของเรา หลังคาก็มีระบบกันความร้อนอย่างดีนะครับ อ่า ดูสิ ใช้ฉนวนกันความร้อนที่หลังคาด้วย แล้วก็ทำหลังคาไว้รอบบ้านเลยนะครับ หน้าบ้านกว้างสวยงามสะอาดสะอ้าน ดูร่มเย็นดีจังเลย มีไฟที่เป็นโซลาร์เซลล์ด้วยนะ เป็นไฟออโต้ตอนกลางคืนก็จะติดอัตโนมัติ เดี๋ยวผมพาชมด้านข้างบ้านด้วยนะครับ นี่ครับบ้านของเรา ด้านข้างบ้านก็จะมีบริเวณให้ท่านเดินเพื่อที่จะไปซักผ้าซักผ่อน มีปั๊มปั๊มน้ำนะครับให้หนึ่งตัว แล้วก็แทงน้ำขนาดใหญ่ เอาไว้สำรองน้ำได้นะ นี่หลังคาก็มาถึงข้างๆบ้านเลยนะครับ การจอดรถเนี่ยได้รถคันใหญ่คันหนึ่งเลยนะครับ ภายในบ้าน แล้วก็จอดหน้าบ้านได้อีกคันหนึ่งโดยปกติอยู่แล้วนะครับแหมชอบกระเบื้องจังเลย กระเบื้องก็ลายสวยๆนะ คือลายแบบนี้ก็ดีนะ มันจะได้ดูไม่เลอะเทอะมากนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นลายขาวๆพื้นเรียบๆเนี่ย เดี๋ยวรถเข้ารถออกก็ต้องมีรอยเท้ารถอยู่แล้วเนาะ อย่างนี้ก็ดีครับช่วยทำให้ดูแล้วไม่เลอะเทอะเกินไป นี่นะครับถนนของโครงการหมู่บ้านนี้นะครับ กว้างขวางมากเลยเห็นไหม รถสวนกันได้สบายๆเลยนะครับ ดูโล่งโปร่งดีจังเลย แต่ละบ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุข ขอย้ำอีกทีนะครับ ราคาแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับบ้าน สามสิบห้าจุดห้า ตารางวา นี่นะครับ ภายในบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ กว้างขวางมาก เห็นไหมฮะ มีเนื้อที่ใช้สอยเยอะทีเดียว ดูสิ แม่ โล่งโปร่งดีจังเลยนะครับ นี่คือส่วนครัวนะฮะ ก็กว้างดี ข้างบนก็ยังดูใหม่ดีจังเลยนะครับ สามห้องนอนสบายๆ มีแอร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สนใจก็ติดต่อสอบถามผมช้าง ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง เจ็ด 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 ครับติดต่อสอบถามผมช้างครับ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง เจ็ด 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 จ้า